นี่คือกล้องติดรถยนต์แบบ สี่ เลน ที่มาพร้อมความคมชัดระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบพี ช่วยเก็บภาพรอบคันทั้งหน้า ข้าง ซ้าย ขวา ด้านในห้องโดยสารและท้ายรถแบบครบจบในเครื่องเดียว เลนส์กล้องแต่ละตัวสามารถบันทึกภาพได้พร้อมกันไม่มีหลุดเฟรม ให้คุณมั่นใจทุกการเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวเครื่องเป็นแบบปุ่มกดใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน แม้คนไม่เก่งเทคโนโลยีก็ใช้งานได้สบายๆ หน้าจอแสดงผลขนาด สาม นิ้วเห็นภาพชัดเจน ดูย้อนหลังได้ทันทีไม่ต้องต่อมือถือให้ยุ่งยาก เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย ทั้งรถส่วนตัว รถรับจ้าง รถครอบครัว และรถขนส่ง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ และยังใช้เป็นหลักฐานสำคัญในกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิด กล้องด้านในห้องโดยสารสามารถดูพฤติกรรมคนขับหรือผู้โดยสารได้แบบเรียลไทม์ กล้องด้านหลังช่วยให้ถอยจอดง่ายขึ้นลดความเสี่ยงการเฉี่ยวชน ระบบบันทึกแบบวนลูปอัตโนมัติไม่ต้องกลัวเมมเต็ม รองรับ memory ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก รถเก๋งติดตั้งง่าย คุณผู้หญิงทำเองได้ รถทัวร์ใช้เป็นกล้องหน้าได้อย่างเดียวค่ะ ดีไซน์เรียบหรูดูทันสมัย มีระบบจับภาพเวลากลางคืนได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญทำให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทาง ใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์แบบคมค่าคุณภาพดี รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ สนใจสินค้ากดสั่งที่ตะกร้าทักแชทข้อความคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์เพิ่มเพื่อนบ้านเขียวได้เลยนะคะ